มีมีอีกบะมีมีบะครับสีเลือกเลือกกระเป๋าเดียวนี่ยบะไอ้ครับสีถือซะเขาเป็นนางเอกหน่อยเนางเอกเขานางสวยชิวานน้ำหนักโหลดเด้อซึน้ำหนักเขาจะมาเอื้อยมาลาเลยจีจอยมันต้องเพิ่มน้ำหนักไปพูดพูดเดป๋ยวเดีปยว บรรยากาศสนามเพื่อนมันห้อนโอเคบอกกินข้าวบอบอกกินข้าวก่อนบอโอเคเพื่โอเคกันกินข้าวกับอกกินขับเจลลายขับใจลลายเนาะดีดีหมเลิกปีปีม่ลำรวยลารวยบปไปว่า จเช่นกันกับใจเช่นกันบันเลซิโทหาโโออเเคคนะจ๊าอย่าเทียงกันเบิ้งเด้อสิเทียงกันจักรอบเว <Okay. S 1> ลาเขาให้้รหนามแหลมหนามแหลมนัองนี้บ่มีเซ็นมี สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุดสุดคนมือนรับไปส่งไอซูครับเพื่อยยังคันลืมซื้อค้อนค้อนเนาะดีครับสีไปก่อนแหละทุกคนเนาะกาเพิ่นซีขึ้นเครื่องเมื่อเวียงจันเพิ่นสีนั่นแหละเพิ่นก็มาผักเศาวอยู่เือนสองมือเนาะก็วัได้แทกแค่ยังเพิ่นขายเกินอย่างเดียวบันนี้พาเพิ่นไปหันไปนีมแตรคับสีเนาะ ดอยซอยดยเมื่อวานไปฮัดไปบ้านอลิซาม่วนปะโอ้ม่วนม่วนเลยม่วนเลยขับมกขับใจเด้อเจ้าเจข่าวไทยเกียร์เขาเป็นเอฟซีบ่เคยฝันว่าสิมาหพักน้ำเล้าแบบนี้มาอยู่น้ำเล้าเห็นเราโตจริงแบบผัดน้าแข็งโอ้สวยไร้สวยไร้ no filter และคขอดาเนกีอันนั้นมาบันทึกแค่เซ็ชสกีเมื่อวานเนี่ย เออเบื้องนอกนะซับซีกับขับรถออกก่อนแล้วอู้หูมผ่นไปกับเ้ยสุดนะครับสักหน่อยที่เขาขับตามแหละทุกคนนะวันที่เทไรเมื่อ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 มกาวันที่เส้าสองวันที่เส้าสองก็ยังไหลาเมื่ออยู่นเนาะเคลืนเครื่อนอยู่เบียงเลยนี่เหรด๋วครับจากรองปบาลาปเคนเครื่องไปฮอดกุงเทมุ่งเมื่อยเลยเด้อเลิ่ันล่หลอลนะตัวจริงเนาะ เขาเห็นในเขาเห็นในเฟซเขานึกว่าจะบอด้สูงบอดานั่นนะเป็นตัวเด็งสูงหล่อก็ฟังอ้ายเพิ่นเล่าวนะก็ได้ผู้ไอ้ขาวกับมีซอสขมุกกันสนเราเทิงนะเฮงไอ้ขาวบปดได้ผู้น้องก็เป็นขมูกพ่อเป็นขมูกแม่เป็นคนลาวเกิดอยู่อบ้านนิวโปแก้วหัวซ้ายเออเกิดอยู่บกแก้วบอะ ไปไปเมกาปีเจ็ดสิบเจ็ดันเก้าน่อยเอ็ดสิเจ็ดเาเขาก็ได้หาปีเจ็ดสิบเจ็ดเาอ๋อมื่อเกิดน้องก็เป็นวันที่สิบหกหาสปีแล้วครับมอกกับจเด้อครับบ่อกกับจสบายเลยพี่น้องสบายเลย ตอนนี้นะทุกคนกำลังเดินทางครับเราไปเรืเร่อยๆพอขับซีขับรถไว้เจ้าขาขับรถซ่าเนาะอไอไปก็ปุ๊บแต่หน้าอกไปไกลทางหลังสบายเลยสบายเลยวน่องหูเนาะคนในบ่อส่อเลยเนาะด้วยพักินข้าวแล้วยังไปเศร้านะเนีโโ่ยบอทันขึนบาทันกิน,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 นพัดนมก,กินแรงบ่ มาสวรรค์แล,ล้วก็สวรรค์แล,ล้วกว่าเครื่องเพิ่ขึ้นประมาณแปดโมงห้าสิบห้านาทีสิ้นทางไปกับอีกประมาณปพ่เกินห้านาทีก็ถึงสนามบินแล้วนีกระหอดแล้วของเหล็กว้าวเนเลยเป็นส่อว้าว น nah ั่งซื้อสอดไหมบ่อได้บ๊อ่าสิเลปไปก่อนแล้วสิเลปคอนสวยคนสวยสิเลปไปอะคิ๊คิคิ๊คิ๊ไปคิคิ๊คิดกันนะคิ๊บคิ๊บคินักวายซู ไฮยังมีบาน everything สิงกะเบลได้สิไปส่งอยู่ไหนแหละมีมีอีกบะมีมีบะครับสีเลือเลืกกระเป๋าเดียวเหรอบะไอ้ครับสีถือซะเขาเป็นนางเอกหน่อยนางเอกเขานางสวยวนางมันน้ำหนักลดเตอร์ดน้ำหนักจะว่าเอื้ยมาลาเลยจีจอยมันต้องเพิ่มน้ำหนัก ไ,ไ,ไปพูดพูด,พดคามีกทียเนหรอค่ะขนนี้บงปาตาต,ตุบตะโปนนะลูกสาวนี่นะบาได้ดอกมา<จ>สิขี่โม่เละกนึางไปสาีงเ <c oughs> บิ้งแต่นัทเบิ่งแต่นะชาติถ้าหิวกระเป๋าเนี่ยก็ผ่านแล้วได้บ้างไปทางนี้บ้าง้ออจะมหทำมาจบบ่ายบาเดียวก็ได้ สองขั้นแต่ว่าขาั้นใจแล้วเด,ด,ดินเด,ดินเดินแคมา่ันเป็นอย่งมันเถื่อหนึ่งห้าพันกีบกัดิคือสอยเอื้อยพันส้มพวยไประบอ บอกคือจักดีนาอย,ยบอกคือเนี่ยแบบโอ๊ไปก่อนเด้กอ, <c oughs> อ,ดอกันซะได้ปะปุ๊บปุ๊บได้ปะ <c oughs> บรรยากาศสนามบินคนก็นยังโบลายนะสบายดี สิไปสายโอ้โหเนื่องกว่าเพิ่นสิมาเอเวียงเองลูกสาวนี่บเนลูกสาวโอ,อ้โหร้านร้านสาวสวยเนะออาอหน่อยขอกระซิมเมอร์หน่อยเด้อสบายดีไปเลยเด้อ ฮะนะฮักฮักเป็นผู้มาส่งอะออกจากโมงเมื่อปักเซจักโมงสิบโมงขึ้นจะออกไวัยเท่รับซีซีวัยสบาบิงบ่งเนบะิ่งหนาจืดจืดจื มีอะไตื่เศ้าหรือ้อมลตื่นกันในรอบในรอบจเดือนในรอบเป็นปีหลายปีสะพอนาเรือนกันพงลูกชายเนี่ยพวกนายัสจาวใกล้ไอชุดปกติเน่ยะพอตื่นเศร้าเนาะเ่ญี่ปุ่นตื่นจักโมงจกรมูนั่นเเะฮัฟวยทหรือซิปโมงยังไว ที่โฆษณาปิดใจว่ายาดีถาอย่างเป็นมือนี่มากอารมณ์เพิ่นบ็ได้เลยโฆษณาดีเถาบก็ได้เพินอะไรบ้าและนั่งพักผ่อนนังนี่ก็ได้นั่งอัยังว่าสนิทกันเลยเสมอะไร ไฮแล้วไฮแล้วไแล้วสนามบินสวรรคขีนะกับคนกับบลายนะทุกคนกับประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าช่วงนี้กับช่วงเศร้าประมาณแปดโมงนะเครื่องออกเครื่องรอบแรกประมาณแปดโมงครึ่งบะ เมื่อกันเด้อขับใจลายๆขับใจลายๆขับเดมารอบหน้าก็มาแวเนาะมาลิ่นน้ำดีไ้ส่วนอ่ะก่นเร

บด้หารผนหอมลา้เทียมเนาะอยู่เือนก็ะหอเบริเนจขาวกลับไปปฏิบัติการขายปิ่งไก่เมื่อปิ่งไก่ขายต่อหักเงอนีนคนบ่หลายปันได้ดเมื่อวานนี่หลายประมาณสิบเจ็ดสิบแปดกับจังสิายอีหะลองเบิ่งคันอุ้ยคันออกไหวพ่อคันประมาณบ่ายโมกกะแสหนั่นอยู่ลอง สิโทรบอกสิถามเตปป่ะเออบ่ายโมงออกได้บอกอเ,อเพราะว่ามือปิดหานเดิไปกินดู่ใสอ๋อโอเคนะครับสิออกเลยบ่สิออกเลยปะ,ออยปะโอเคโอเค,อเ,คเจอกันอยู่หันจิ้งไก่นะทุกคนนะว่าศุ้รสิไปขายจิ้งไก่ขายดีหรืบอบ่ดีมันนี้นะก็สิจะไปก่อนนะทุกคนก็ขอบมกขอบใจอ้ายเพื่อนเลยนะ ที่ไม่เยี่ยมยามหลังจากส่งไอซูกับไอคอและกันน้องเป็นขึ้นเครื่องอันนี้ไม่ได้ขึ้นแหละทุกคนนะเด้าข่าวก็จะได้เดินทางกลับก่อนกลับไปทําภารกิจเหมือนเดิมเผาหา่านขายปิงไก่แลพะพาช่วงหนึ่งก็ขายดีเพราะเ่าเ,เป็นเทศกการ์ณนะคนอื่นเขาจะได้เที่ยวเจ้าข่าวกับทำงานนะั่นแหละเนาะอันอันดับแรกก็ขอบคุณ youtube เลยเนาะที่ถ่ายทอดจากกันนะจาก อยู่เมืองนอกอยู่อเมริกาหรือว่าอยู่ประเทศอื่นไปว่ากับกก่นก็คิดหอดแต่ไม่เยี่ยมมายามแบบสิก็ขอบคุณพ่นหลายๆโดยโดยเฉพาะไอซู้คัาซีน้อง,น,องน่อยเไยคอนเนะอะไอซูแบบสิพ่นพก,ก็นยยงไมาเห็นติกหาว่าติ่งไก่ขายเป็นจังใดคันบ่มี YouTube กับบริมีบ่มีความสัมพันธ์แบบดีๆแบบนี้นะอันอันนี้ก็ขอบคุณ y YouTube นั่นแหละ ทานจากที่ข้าวก็กว่าถือเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเช้านเน่ยปกติเตืมนสายน้อยหนึ่งเนาะคันคล้ายปิ้กรอกปินงกายเนี่ยเออได้อยู่เพราวมาซอยเบียร์ใสงานนอกเลยนักทุกคนนะกาไปเจอกันอยู่ฮานนี่แหละทุกคนว่าแขกตอนนี้มาหลายระเบิดหรือว่าจังใดเนาะฮายเอ็มวันฮะเดอรดอร์นอนถ่ายเดอร์เดออันน้อย ก็จเลยอันหนสีเมื่อพุนบ่หรือว่าจังใดบ่น่ยสยีกระบะคอนบหอ่หรือว่าบ่แมนอยู่กับเบ้อุดบ่หรือว่าุดถ่ายเพือนน่อนมัน้อนโอเค,อเคบอก,กินข้าวบา่บอกกินข้าวก่อนบ่โอเคป่โอเคจอกเ,เลยใช่ จกโมงจอ,อกมารักเพื่นเพรามนบ่ายไปเลยเนะอ้าเพื่อนสมอ,อกสมมาเป็นยังลูกสาวรับปะลูกสาวรับเลยโอเคเรียอกันโอเคโอเคจเนกิ้วเซ็นกันจหลังจากไปส่งเรียบร้อยกลับมาหอดเฮือนนะ ทำสีกับมาส่งเอ้สุดมันกลับไปพักพ่อนละกันทำสีกับเสือเมื่อสม,มักสมมาพ่อแม่เพิ่นบอกเิ่นว่าดีข้าวก็บอกหูนะช่วงเศร้าหรือว่าก็คับคับ่เก,เกินนะทุกคนนะมันกลับไปขายปิ้งไก่อยู่ฮ้างปีใหม่สิได้โดนน้ำหรือบอ,อยังโมโหนะทุกคน ขี้เลตู้เมื่อบะโอ้โถ้าว่ากระซองจิตซองใจเฮาวา่าสิลงเมื่อหรือบ่ลงเมื่อเหมือนเด่นะ<ห>นลองเบงิ่งเพราะว่าเฮาคัดออกกับประมาณบ่ายๆพุ่นแหละเพร <c oughs> าะว่าเจ้าเฮาขับรถลงไปเองเด้อลยยังจะไมออน่นใจเอิ้นนี่มีข่าวเมาอีกแล้ว <Okay. S 1> เอาบ่ทำไมเข้าสังขญานเอาวาผิด สุซปรผักประ่ระอนบะธรรมดาบุญหดน้ำบ,บฮะฮงถามเลสซูกะแทนแทนสี่ปีหมอกปีใหม่สิยุธถ้าว่าหาเงินห้าค้าเนาะุนี้ยุธตอนใดคอนนีล้วลยไไหหทงทะใดอืมแป่ก่อนไฮทงทะาใดตอนนา้ไม่ใหม่ฮุจักกันสองพันแต่ว่า สองพัน <2000, S 2> แล้วคืนห้าพันห้าพันเลยขึ้ 10, 000, นสะิบพันเนาะสบายดีเลยลูกเออขอบใจเดอ้เอ,อมาก็มาแวนแน่เด้อเด้อเดินไปเลยขอบใจเลยลาย ปิ้งไก่กับพร้อมเสิร์ฟเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อผ่านไปผ่านมาก็อ,าอุดหนุนซอยแน่นะมีปิ้งกกยปิ้งเครื่องในแบวเซ่ห้านกับพร้อมคนกับพร้อมนะมันเนี่ยพื่อจออกไปใส่ทุกคนมาอุดหนุนซอยแน่เข้าโคบกับมีเด้อเตรียมพร้อมทุกอย่างมันเนี่ย มืนอนี้คนยังมาบูมาหลายเนาะแต่เตรียมไปก่อนเพราะว่าตอนเที่ยงเคนสิมาหลายเดี๋ยวพอมือหนี้ก็มีแขกทัวร์มาอีกเนาะไม่อย่าอยากนอนหรือเปล่ปลาฮะบ่ได้นอนสบะฮะเออนึกว่าได้นอนเลยบริเวณหน้าคิว้างบ้านสีขาวกับประมาณนี้แหลกกะกวางตันกระขายดิอีอยังก่อร้านมึงกูลืมซื้อมันแหละมึงซื้อ,อยังก่อฮะล็กฮะ เออหลิงนะลืมสื่อมันมันใหญ่เป็นสาวเลยแซ่บพวแล้วแต่มีผู้บ่าวแล้วมีแล้วโอ้ไวเนาะไวแหงิได้ลุกได้ร้านเคยเลยนะสมน,นะหาดองหลายๆเลยเนาะเป็นมาขายบักตาลทุกคน<ว>หากะเจ้าในคีทีน้อยหนึ่งแม<ว>่เ<ว>ติมขระเจ้าแน่มุกอยากคีทีไหลสมนะ พ,พ,พี่ไม้ภาพไม่แล้วก็เติมเต,ติมพะโลดไปสิปีไก่มาซื้อปีไก่ซอยเขาเดี๋ยวเขาจะสิเติมจะสิเติมคือการแต่คนก็นยังเดินทางอยู่เดิมเหมือนนี่ทุกคนิอกเมื่อเลยสบโอ้ขอบอกขอบใจเด้อขอบใจเซนการจิ้นข้าวก็บอกกิน ขับใจลลายขับใจลลายเนาะขอบีปไม่เลยอบีปหม่ลำรวยลำรวยไปไว่าขอบใจเลยอือขอบใจเช่นกันขับใจเช่นกันบัลลัยซิโตห์ฮะโอเคโอจจานเกีย่าเถียงกันเบิ่งเด้อสิเถียงกันจักรอบเวลาเข้าห้ังเวลาขับหลอกขับรวยขับสีงงันกันในยหนึ่งฮะแล้วโทรมาบอกค่ะเดิมบางงันเปนจักเถื่อเจมมี่ล่าเจมันนี่ล่าถั่วเอ้รมาผัวแน่ ไายปวดเจนนางเดิเดินเางดนเดิเดบวอ่าค่อันเจ้าพันบได้ดด้ดค่ะคนเกิดวันจันทร์อกวาดคีหนามึงแลมดงามเด้อกู่ได้มักมึงเดอสิออเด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 อแ่ขางใมมึงได้งดามเีเด็ดก

กเนาะคลิปนี้กสิญญาเลยเนาะเขากสิได้ลาก่อนเนาะจังไดก็จังไดฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดซับสไครป์บ่าเบิ้งกดกดกดซับสไครป์ทับทัชไลน์เออหรือว่าซุปเปอร์แตงก็ได้เด้อขอบคุณหลายๆนะสำหรับการติดตามชมให้ได้ดีเอาสไปเลยปะเนาะจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ในเด้อที่สำคัญกันเนาะ ฝากเบิ Enough, barbecue, yeah. ่งโฆษณาน้ำเฮาเน่นะจับส sure, ิบีซาวีกับขอบใจหลายๆบายบายโชคดีปีใหม่สงการนะโชคดีปีใหม่หรือว่าสงการนะบายบายเด้อเอฟซีเพิ่นกับขอถ่ายหู